ก็ hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผม วันนี้นะเรากลับกันมาอีกนะผม ในการ reaction ตัวอย่างใหม่ของ Blox Fruit นั่นเองครับผม ตัวอย่างใหม่ของอัปเดต Blox Fruit ครับผมนะ ก็คือเป็นตัวอย่างของผลใหม่ก็คือผลเก้าหางนั่นเอง ซึ่งผลนี้น่าจะเป็นผลที่โคตรเท่ครับผมนะบอกเลยแต่ผมซึ่งผมเออถ่ายไม่ทันนะผมนะ มันเลยไปกี่วิแล้วก็ไม่รู้แล้วผมนะเออกดไลค์เองนะผู้ชมหกหมื่นเก้าพันนะผมนะเออหกหกเก้านะเลขสวยครับผมนะเออตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มนะผม ก็คือตัวอย่างมันเพิ่งมาห้าทุ่มครับผมนะเออดูคนดูสองแสนหกหมื่นกว่าคนดู stream นะตอนนี้นะ ไม่ใช่ stream ครับวิดีโอถ่ายทอดสดไม่ใช่ถ่ายทอดสดนะเป็นวิดีโอตั้ง premiere ไว้นะเออมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะนี่โอ้ขนาดเปิดเบาแล้วโอ้โหผลเก้าหางนะครับผลจิ้งจอกนะผมจิ้งจอกเก้าหางนั่นเองอืมท่าผมนะนี่เป็น preview ก่อนนะเนี่ยเอออะไรเนี่ยลาเซนกันน่ะ <laughs> ลาเซนกันนะคือผมพูดดังไม่ได้หมดนะขออภัยด้วยนะนี่โอ้โหโอ้เท่แต่ผมน่าจะได้ยากมากผมนะผมน่าจะไม่มีทางที่จะได้มันนะผมนี่โอ้โหเป็น skill แบบกระจาย เอ โอ อี นะ คนดูสามแสนคนโอ้โหน่าจะจะเล็กไปนะผมขยายใหญ่เลยขยายแบบ big เลยครับนี่แปลงร่างแล้วกระโดดกระโดดนี่ <laughs> พุ่งนะพุ่งไกลนะพุ่งไกลพุ่งไกลมากนี่สุดยอดโหจากไลท์หกเก้ามาเป็นแปดหมื่นหนึ่ง
Alright, Kitsune is finally here, is looking clean as ever.
เอ๊ะครับผม นะ
I'm telling you, it's one of the best fruits in the game right now, hands down.
เออ Bread Food in the game
Not even just like gameplay wise, but also visually. I'm about to showcase the fruit itself and the weapon, so stay tuned.
มีดาบใหม่ด้วยนะ นี่ ดาบฟอกแลมครับ ผม เหมือนเป็นโคมไฟนะ
So this is what happens
โอ้โหเวลาเราเดิน
when you hit the opponent with the Z move.
ท่าแซดนี่
And this is what happens when you hit the ground.
เป็นท่าติดหน้าอยู่นะ เนี่ยมันจะมีแถบที่เป็นหางด้วยนะ ตอนนี้มีสามหาง
You can still damage him when you hit the ground.
ท่าแซดเดี๋ยวนะเอา ใหม่ ถ้าตีบนพื้นมันจะเป็นพุ่มไฟอย่างนี้ หรือถ้าโดนตัวมันจะ
You can still damage him.
เป็นอย่างนี้ครับผมนะอ๋อถ้าโดนไฟข้างๆก็จะเป็นวิญญาณพุ่งเข้าไปหาใส่ทำ damage อืม
I'm gonna show y'all right now.
อู้ถ้าแบบฉลับนะผมฉลับฉลับไปฟันนะโอ้คลื่นฟ้าก็แบบฉลับฉลับไปโดนนะชิวชิวชิวโดนนะชิวชิว ท่าซีนะครับ อื้อหือระเบิดไฟนะฮะ ตูมโคตรเท่ เฮ้ยมีการชาร์จด้วยนะตะแกน่าจะน่าจะกดค้างไว้ชาร์จนะ ระเบิดนี่ มีสะเก็ดไฟ อันนี้แบบไม่ชาร์จใช่ไหม ถ้าชาร์จก็จะใหญ่นะครับ มันเท่ากันวะไม่รู้เหมือนถ้าไม่ชาร์จก็ฟิว โอ้ม โคตรเท่นะครับ ผมไม่รู้นะว่าอันนี้จะเป็นอัปเดตยี่สิบ part หนึ่งหรืออัปเดตยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้า F นะ พุ่งไปฟัน พุ่งไปขวดไม่ให้ฟัน เชงชงเชง ท่าพุ่งโคตรสวยนะครับ แฟวแฟว อืมฟันฟันฟัน F ฟันฟันฟัน โอเค
Uh-huh. And let's get
โอเคถ้ามีสามหางก็คือ แปลงร่างได้ผม
I'm telling you, this transformation is looking clean.
อืม โคตรเท่
Oh yeah, the modeler went crazy on this.
อะ แบบ smooth มากครับผมนะ
Now look at the dash. Has its own dash animation too.
ก็ยังพุ่งได้เหมือนเดิม อันนี้แปลงร่างแล้วนะ
Jump animation too.
กระโดดได้อ่า
Oh yeah.
ถ้าเรายิงถ้าเราแปลงร่าง
You can use yourself as a mount.
มัน
So if I ally him right now, if you're with your ally, he can get on top of you.
ค่า สามหางมันจะลดนะ อืม
Oh
ก็คือคนที่เป็น คนที่เป็นพันธมิตรนะสามารถขี่เราได้
yeah.
และไปด้วยกัน ได้เออ
You can also still use your moves and everything while he's on top.
เฮ้ย genius นะครับ genius อะไรปานนี้นะฮะ อ่า โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้แต่ยิ่งใช้ skill มัน จะ
Oh yeah, that's tough, ain't it? That's tough.
ค่ามันจะลดนะค่า หางมันจะลดนะ
All right, so for the first thing I'm gonna showcase is the Z move, of course.
โอเค ท่า Z พุ่งไปขวดระเบิดโอ้ โห
The Z move can also hit up to three people. So if, as y'all saw in the trailer, if you hit the Z move and hit three people, it was split into three different flames.
โจมตีได้ สามคนนะ วู้บูม พุ่งไปแล้วก็ยิง ระเบิด ไปนะครับ
So instead of it being one explosion, it'd be three instead.
เหมือนมาท่าซีของก่อนแปลงร่างมารวมด้วยนะ เนี่ยว้า ถ้าอยู่ใกล้ก็พุ่งไปหาครับถ้าอยู่ไกลก็ยิงไปครับ สามลูกนะครับ โอ้ มีขวดด้วยนะ โอ้ถ้าลงพื้นก็
So what happens when you miss the Z move?
โอ้ อ๋อถ้าไม่โดนถ้าโอยไม่โดนแล้วก็จะระเบิดรอบตัวโอ้โห โคตรสวยนะแบบแปะแปะ ถ้าโดนก็ฟันไปขวดระเบิดนะ แต่ถ้าไม่โดนมันจะ ป
It's really good for some A O E damage.
ล่อยระเบิดรอบตัวนะ
All right, next up we have the X move.
ถ้า X อือหืออือหืออือหือ โอ้ โหเท่ ถ้า X คือแบบพุ่งฉลับนะ พุ่งลงพื้นฮะ ด้วยความเร็วสูงแล้วจะมีหางผุดออกมานะ ฉลับทุ่มลงพื้นนะ อือฮึ และหางรอบๆนี่คืออะไร น่าทำ damage ด้วยนะโอ้ โคตรวงกว้างนะแต่ละ skill ของคนนี้วงกว้างโคตรๆแม่ง พี วี พี ยากครับ พี วี พี ยากอีก ท่า C โอ้โหระเบิดขั้นสุดยอดนะครับ โอ้โห spam spam <laughs> spam อะไรกันนะ ถ้า F อือฮึโอ้โห พุ่งเป็นทางไฟนะครับ มีการฟันนะ มีการหมุนตัวฟันนะครับ หมุนตัวขวดตะกี้ คือ
Is the fact that you can run on water, baby.
บนน้ำอีกแล้ว บนน้ำได้นะฮะ
Uh-huh. Who needs a boat if you can run on water, you feel me?
โอ้โห ไม่ต้องมีเผ่าปลาก็ได้ หนึ่ง <laughs> สู้ยากอีกแล้วนะครับ
But you can only run on water if you're transformed. If you're not transformed, you're gonna drown, my boy.
อ๋อถ้าแปลง ร่างแปลงร่างได้อย่างเดียวนะครับ
You just gonna drown.
เหมือนเรือดีๆเลยครับ ก็คือแบบให้เพื่อนขี่ได้ ครับ
All right, guys, that's gonna be it for the Kitsune. Next up is gonna be the Fox Lamp.
โอเค
But let me know in the comment section below what you thought about Kitsune.
แน่นอนครับ ผมด่านใหม่ เอ้ยไม่ใช่ด่านใหม่ ดาบใหม่นะครับ
Did the fruit mutate the Fox Lamp?
นี่ Fox Lamp ครับผม
You hear me?
ร้อยห้าสิบกับสามร้อย ห้าสิบ
And this weapon is really nice too.
ได้จาก ไหนไม่รู้นะฮะผมยังไม่รู้เลยได้จากไหน
So first up, we have the Z move.
โอ้โหได้ครับ ได้คาถายิงครับผมนะโอ้โหแล้วก็ฉลับฉลับฟันระเบิด ก็สวยอ่ะ ตุ้ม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  วิญญาณมันมาชนนะครับแล้วก็ระเบิดตอนท้าย ก็เท่นะครับดาบ
The X move has two versions of itself too. One is where you tap it and the other one is where you hold it. So this is a tapping version.
ถ้า X แบบกดเฉยๆนะครับกดแล้วก็ปล่อยนะ โอ้โหปล่อยไฟแบบสุดยอด โอเคโอ้ คือพุ่งไปชนแล้วปล่อยไฟนะครับ มีไปฟันตอนท้ายด้วย
And this is what happens when you hold it.
เดี๋ยวถ้ากดค้างก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอ้กดค้างก็คือปล่อยไฟ ปล่อยไฟนะครับแล้วก็พุ่งไปฟัน
My character right now, but I'm gonna showcase him anyway. So we have the
เอ้ย accessory ใหม่ครับผมนะ
Kitsune ribbon.
อ๋อก็คือ ไอ้ตรงเชือกตรงนี้ผมนะไอ้เชือกสีน้ำเงินตรงนี้นะครับที่มันพันกันอยู่ตรงนี้นะครับ เอ
Yep,
อ
it's tough, ain't ribbon?
เพิ่ม energy มาสอง
Accessories are gonna look goofy on my.
สองพันห้า เพิ่มโคตรเยอะ
Yep, it's tough, ain't it?
เพิ่มมาสองพันห้านะ ครับ
That ribbon. Last accessory is the Kitsune
เฮ้ย นี่ไงครับหน้ากากนะครับ
mask. I'm gonna equip it right now.
หน้ากากคิซุเนะ
It's gonna look really goofy on my character, but yeah,
งอ เป็นสีน้ำเงิน
there it is. The Kitsune mask.
แต่มันไม่เข้ากับ ไอ้น่ะไอ้สี
All right, guys, and last but not least, we also have a new special event coming out for C three only.
อีเวนต์ ใหม่แน่นอนในการได้ดาบใหม่นะครับ
It's gonna be a C event, and that's also where you're
Sea Event อีกแล้วนะ ครับมากลางทะเลอีกแล้วนะไออีเวนต์นี้เนี่ย
gonna get the new items, you feel me?
ต้องขับมา กลางทะเล
So if you wanna get the new items, make sure you go exploring, find this
นี่น่าจะเป็นเกาะนี้แหละนะครับ
island, do the event,
เป็น เกาะ
and then have your fun. All right,
เหมือนเป็นเป็นวังนะ
that's gonna be it for this video.
วังจีน
Hope you guys enjoy the new event.
โอ้
Hope you guys enjoy Kitsune especially.
น่าจะเป็น อีเวนท์ที่เราอาจจะได้ดาบนะครับ ไอ้ดาบเนี่ย ถึงแม้มันไม่ใช่ดาบก็เถอะนะครับ เป็นอาวุธใหม่แล้วกันใน ไอ้ฟอกแรมเนี่ยนะผู้ชม
The devs went crazy. Subscribe button. I'll see you guys in the next video.
โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมนะในการรีวิว
Peace.
นะผมนะ ผลใหม่กับดาบใหม่นะผม นี่ผลเก้าหางกับดาบเก้า หางไม่ใช่ดาบ
Can only run on water if you're
เก้าหางเป็นดาบ เป็นกระบองแล้วกันไม่เรียกกระบองไม่ได้ มันเป็นหลอดไฟอ่ะผู้ชมแต่ว่า มาได้คาถาอะไรได้โคตรสวยเลยนะ แล้วก็อีเวนต์ใหม่ครับผมนะ
event.
ที่น่าจะมีโอกาสได้ ไอกระบองหลอดไฟนี้ครับผมนะในอาวุธหลอดไฟเนี่ยนะผู้ชม นะก็คือเราต้องออกสำรวจกลางทะเลเพื่อไปพระราชวังนี้
Get the new items, you feel me?
นะครับ
So if you want to get the new items,
ก็ในอัปเดต ในปลายปีนี้เนี่ยก็จะมีสามอัปเดต คืออัปเดตที่แล้ว อัปเดตจิ้งจอกนะผมนะจิ้งจอกเก้าหางกับอีก อัปเดตหนึ่งคืออัปเดตเปลี่ยน skill ผลมังกรนะผมนะเออ โอเคครับผมนะก็รอกันได้เลยครับสำหรับอัปเดตด้านหน้าผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ส่วนนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ